โอเคกราบสวัสดี สาธุชนคนทุกชั้นด้วยเด้อเด้อเด้อ พี่ ETWO เป็นเหตุสังเกตได้นะ ก็คือผมไปเห็น ที่จริงผมเห็นคนไทยกลับมาเล่นเยอะละสตรีมเมอร์เนี่ย ก็คือแต่ว่า ID ผมอะ แม่ม ลืมครับลืม เคยเล่นตั้งแต่เกมเปิดตัวใหม่ๆแล้ว โอ้โห ของยังเยอะเลย ก็เลยต้อง สมัครผ่านลิงก์เขานะ ก็ได้ทั้ง skill arcade ของโหมด arcade เต็ม เราเห็นว่าได้พรีเมียม ได้พรีเมียมผมก็เลยสมัครผ่านลิงก์เขา แถมได้ชุดตัวละครด้วยนะครับ อุ้ย ยิงไม่โดนเลยกู ชุดตัวละครนี้ต้องไป มีตัวละครก่อนนะถึงจะ ได้ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน ฮ่องกงก็เอาเรื่องอยู่นะ เอะ กูอยากเล่นสไนอ่ะ กูอยากเล่นสไน ไม่อยากจะเชื่อต้องมาเล่นมือสดเหมือนเมื่อก่อน มันร่วงกันไวมาก คืออะไรวะ คือตี้กูมี โอ้โห เจริญละ กูเหลือ กูกับตี้อยู่2คน สวยงามมากพวก โอ้โห ไอ้เหี้ยเต็มเลย คนมาแล้วไอ้เหี้ย มึงเห็นคนไหมน่ะ เก็บปืนดิไอ้เวน เจริญแล้วมึงเป็นอะไรเฮ้ย ตายซะเถอะไอ้เหี้ยไม่ต้องเล่นแม่งละไอ้เวน เขารู้หมดไอ้สัตว์กูไม่อยู่กับมึงละนี่ไอ้โง่ ไปไอ้เหี้ย ผมเมื่อกี้อย่างหมันเลยไอ้เหี้ยจบไวเกิน อุ้ย กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยมึงใจเย็นๆดิวะ แล้วอะไรเนี่ย <laughs> Desert Eagle เทคที่138 <laughs> กูให้มันรับลูกกระสุนแทน อุ้ย แป้งสงครามดีๆนี่เอง กูเจอคนละ อาโซเบโซอุ้ย กดพูดยังไงวะ เฮ้ย สัตว์เสียชาติตระกูลกูจัดอะ เนี่ยมึงตายนะเมื่อกี้ อาโซเบโซ กูติดเหรอ ก็ต้องติดแหละ อุ๊ยเชี่ย มันออกไปแล้วเหรอเพื่อนเราออกไปแล้วเหรอ ต้นห่านี่มันคือต้นอะไรวะ เรายังอยู่ในวงนี่หว่าก็เลยสบายหน่อย กูโดนเซ็ตหย่อเหรอวะ เพื่อน หันไปหากูดิเพื่อน เห็นกูไหมว่ากูล่วงน่ะ มันก็น่าจะอยู่ตรงแถวกูดิเพื่อน กูบอกแล้วว่ามันอยู่แถวกู โอ้เซนส์ในการเอาชีวิตรอดของมึงนี่ไม่มีเลยนะ น่ะไอ้เหี้ยก็บอกอยู่ว่าต้องโดนอ้อมหลังแน่ๆโอเคหวานเจี๊ยบครับ ไอ้ซัดไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว